สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูนิพนธ์นะครับหรือว่าครูสิทธิ์เช่นเคยนะครับในรายวิชาภาษาไทยในวันนี้นะครับคุณครูจะสอนพวกเราในเรื่องของการเขียนเรียงความนะการเขียนเรียงความเนี่ยจริงๆแล้ว เรียงความที่เรารู้จักกันมาก็เขียนมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วใช่ไหมครับ แต่สำหรับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สามนี้นะครับคุณครูคิดว่าพวกเราน่าจะพอเข้าใจนะครับลำดับการเขียน เรียงความเนาะก็จะมีสามขั้นตอนอย่างที่เรารู้กันก็คือคำนำเรื่องสรุปแต่ เนื้อหานะครับใจความสำคัญของเรื่อง เป็นอย่างไรเรามาทบทวนกันเลยนะครับเด็กๆ อ่ะนะครับเรียงความนะครับหมายถึงนะฐาปนีนาครทรรพนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับหน้าที่สามสิบสี่กล่าวว่า เรียงความนะว่าเป็นเรื่องราวที่แต่งและเรียบเรียงขึ้นตามความนึกคิดและความรู้ของผู้แต่งโดยมีการคิดโครงเรื่อง นะให้สอดคล้องกับชื่อเรื่องแล้วนำ ถ้อยคำมาประกอบเป็นประโยคและเรียบเรียงเป็นเนื้อความให้ต่อเนื่องกันตามโครงเรื่องที่คิดไว้ ส่วนประกอบของเรียงความอย่างที่คุณครูบอกนะครับมีอยู่สามประการด้วยกันนะครับหลักๆแล้วใจความหลักๆแล้วก็จะมีส่วนประกอบตรงนี้อยู่สามประการประการที่หนึ่งนะครับก็คือคำนำนั่นเองอ่าสองก็คือเนื้อเรื่องสามก็คือสรุปอันนี้เป็นเบสิกนะครับเป็นเบสิกที่พวกเราทุกคนก็จำได้ครูเชื่อว่าจำได้นะครับ อ่าเรามาดูกันนะครับสำหรับคำนำเนี่ย นะเป็นการเปิดเรื่องใช่ไหมลูกเปิดประเด็นเพื่อ บอกให้รู้ว่าการเขียนนะครับอะไรนะเป็นการเขียนอะไรเพื่อเร้าความสนใจชักนำให้ผู้อ่านสนใจ ที่จะอ่านเนื้อเรื่องต่อไปเนื้อเรื่องของเรานะอาจจะขึ้นต้นด้วยบทกวีหรือจะเป็นคำพูดหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เปิดเรื่องมาแล้วโอ้อยากอ่านนะครับอ่า ก็มาดูตรงนี้กันนะครับเด็กๆขึ้นต้นอย่างไรได้บ้างนะสามารถขึ้นต้นได้หลายได้หลายอย่างนะหนึ่งเลยก็คือเริ่มต้นด้วยยกคำพูดใช่ไหมอย่างที่คุณบอกยกคำพูดสุภาษิตคำพังเพยนะคำคมก็ได้หรือว่าบทกวีบทไร้กองที่น่าสนใจก็ได้นะ สองโน้มน้าวหรือว่าชักจูงให้คล้อยตาม นะอาจจะเป็นคำที่โน้มน้าว ชักจูงเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ย นะครับได้ สามกล่าวเกี่ยวข้องกับ ประเด็นที่เขียนเพื่อนำเข้าสู่เรื่องก็ได้นะ สี่เริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการขึ้นต้นของเรียงความนั่นเองนะครับเด็กๆเนื้อเรื่องเป็นอย่างไรบ้างอ่ะสำหรับเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเป็นส่วนสำคัญนะครับเป็นส่วนสำคัญของการเขียนเรียงความ ที่ผู้เขียนผู้เขียนก็คือตัวเราเนี่ยนะผู้เขียนนะจะต้องนำเสนอ ทั้งความรู้ ความคิดนะความรู้สึกทัศนะของผู้เขียนนะโดยจะต้อง จัดลำดับนะครับความคิดให้เป็นระบบตามโครงเรื่องที่วางไว้ทีละย่อหน้านะครับใช้ภาษาแบบทางการนะครับเราจะไม่ใช้ภาษาปาก ไม่ใช้ภาษา กึ่งทางการนะเราใช้ภาษาทางการเลยคือใช้ภาษาที่สุภาพนั่นเองเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะก็มีสามส่วนใช่ไหมคำนำเนื้อเรื่องสรุปเนาะตรงนี้ เราพอจะเข้าใจนะอ่าตั้งจุดประสงค์ของเนื้อเรื่องต้องตั้งจุดประสงค์ก่อนว่าเราจะเขียนนะครับไปทิศทางไหนหนึ่งเลยอาจจะให้ข้อเท็จจริงอ่าหรือว่าจะโน้มน้าวใจนะครับหรือว่าให้ความบันเทิง หรือจะเป็นส่งเสริมความรู้และพัฒนาความคิดก็ได้นะครับต้องตั้งจุดประสงค์ของเนื้อเรื่องก่อนนะครับเรื่องที่เราจะเขียนนะให้มันสอดคล้องกับหัวข้อนะครับที่จะเขียนเนาะ ส่วนสรุปนะครับสรุปเนี่ยก็เป็นส่วนที่สรุปเนื้อหาสำคัญของเรื่องควรมีเพียงย่อหน้าเดียวนะครับเป็นการกล่าวย้ำนะครับประเด็นสำคัญนะครับย้ำจุดประสงค์นะครับหรือว่าข้อคิดหลักของเรื่องเป็นการสรุปความคิดที่จะ ที่แบบว่าที่มันแต่แต่ตอนแรกมันจะกระจัดกระจายใช่ไหมอยู่แต่ทีนี้พอเรามา สรุปหรือว่าเรามา เขาเรียกว่าอะไรจัดอันดับความคิดเนาะ ทำให้เป็นความคิดที่มันหนักแน่นขึ้นตรงนี้ก็คือเป็นส่วนท้ายของ เรียงความนั่นเองนะครับ สรุปอย่างไรล่ะเวลาจะสรุปเรียงความ มีได้หลายอย่างนะจะเป็นสรุปแบบแบบที่หนึ่งก็คือสรุปด้วยการฝากข้อคิด หรือว่าถ้อยคำสั้นๆนะครับแต่ว่ากินกินความหมายหรือว่ากินใจนั่นเองนะหรือ จะเป็นสรุปด้วยคำคมสุภาษิตบทร้อยกรองก็ได้ นะครับหรือว่าจะเป็นแบบที่สามก็คือสรุปด้วยการตั้งคำถามให้ผู้อ่านเป็นยังไงตั้งคำถามให้ผู้อ่านทำไมลูก เอ่อเก็บไปคิดทบทวนก็ได้นะครับไม่ผิดเราสามารถจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เอ่อหรือจะเป็นสรุปด้วยการใช้อ่าเนี่ยเกิดการให้คำตอบหรือว่าเพื่อตอบคำถามที่ตั้งไว้ในคำนำก็ได้คือตอนคำนำเราอาจจะถามคำถามใช่ไหม แล้วตอนสรุปเราอาจจะตอบคำถามจากที่เราถามจากคำนำก็ได้นะครับหรือจะเป็นสรุปด้วยการชักชวนให้ปฏิบัติตามจากสิ่งที่ เราเขียนมาทั้งหมดก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นสรุป นะครับแบบที่หกก็คือสรุปด้วยการเปิดช่องให้ผู้อ่านคิดต่อไปเองโดยที่ไม่ต้องเสนอนะครับ ไม่ต้องเสนอในส่วนของ ข้อยุตินะให้เขาเรียกว่าอะไรฝากไว้ให้ผู้อ่านได้คิดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อ่ะสำหรับหลักการเขียนเรียงความที่ดีเนาะหลักการเขียนเรียงความที่ดีเลยหนึ่งคือเขียนตรงตามส่วนประกอบของเรียงความ นะ คุณก็จะตรวจสาม สาม สามย่อหน้านะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปเรียงความเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่สามย่อหน้านะแต่คือหลักๆมันก็ต้องมีอ่าอย่างน้อยคือสามย่อหน้าแต่ถ้าเราจะเขียนย่อหน้าหรือเราสมมติว่าเราเขียนไปเรื่อยๆอาจจะมีประเด็นต่างๆที่มันเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะสอดแทรกได้นะครับเป็นทีละย่อหน้าย่อหน้าย่อหน้าก็ได้อาจจะมีมากกว่าสามย่อหน้าก็ได้นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยต้องมีคำนำเนื้อเรื่องสรุปแล้วก็ข้อเขียนเนี่ยก็ต้องถูกต้องตามรูปแบบนี้ด้วยนะครับสองเลยนะเขียนตรงตามโครงเรื่องที่วางไว้ทุกประเด็นนะสมมติว่าเขียนเรียงความเรื่อง เรื่องพ่อสมมติเขียนเรื่องพ่อก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องพ่อเนาะไม่หลงประเด็นแล้วก็ไม่หลุดประเด็นจากที่ หัวข้อที่กำหนดหรือว่าหัวข้อที่จะเขียนนั่นเองนะ ต่อไปก็คือเอ่อในเรื่องของ เลือกสรรคำนะหรือว่าสำนวนนะให้เหมาะสมและเพื่อที่จะ เอ่อมันจะเกิดความน่าเชื่อถือนะสามารถจูงใจให้คนอ่านหรือว่าผู้ที่เห็นเนี่ยคอยตามนะครับในเรื่องของถ้อยคำที่เรา คัดสรรหรือว่าเลือกสรรไว้ได้ หรือ ต่อประเด็นต่อไปก็คือในเรื่องของเรียงความที่ดีเนี่ยจะต้องประกอบด้วยเอกภาพเอกคือหนึ่งใช่ไหมเอกภาพคือความเป็นหนึ่งใช่ไหมสัมพันธภาพแล้วก็สารัตถะนะครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก่นเรื่องความสัมพันธ์ของเรื่องต่างๆก็คือต้องเป็นในทิศทางเดียวกันนั่นเองนะครับ เรามาดูกันขั้นตอนการเขียน เรียงความนะอันดับแรกเลยต้องกำหนดหัวข้อเรื่องก่อนก็คืออย่างเช่นคุณครูเนี่ยอาจจะกำหนดเรื่องให้พวกเราใช่ไหมเขียนเรียงความใช่ไหมโควิด อาอาจจะเขียนว่า โควิด กับชีวิตของฉันอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสถานการณ์โควิดทำชีวิตฉันเปลี่ยน อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีหัวข้อให้เราแล้วเราก็ลองไปเขียนดูเนาะแล้วก็ฝึกให้พวกเราได้ เขียนเรียงความนะครับเดี๋ยวคุณครูก็อาจจะกำหนดหัวข้อให้พวกเราเนาะเป็นเป็นการเก็บคะแนนพวกเราใน ในเทอมที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องเรียงความอีกหนึ่งชิ้นเนาะอ่าสองเลยก็คือกำหนดขอบเขตนะครับขอบเขตอย่างที่บอกก็ไม่ควร อ่าหนึ่งหน้าหนึ่งหน้ากระดาษนะครับแต่ถามว่ามากกว่านั้นได้ไหมได้แหละแต่ว่าคุณครูอยากให้พวกเรานะครับ ทำประมาณนี้พอไม่ต้องเยอะนะอาจจะขอกำหนดขอบเขตเนื้อหาในเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ไหมแล้วก็จุดมุ่งหมายของเรื่องเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าจะเขียนเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับแล้วก็ ความยาวเท่านั้นเท่านี้ก็จะบอกไว้เลย สามเลยก็คือรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้เขียนโครงเรื่องเราอาจจะไปหาข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆมาเสริมเราก็ได้นะครับสี่คือจัดบทหมู่หมวดหมวดหมู่ความคิดนะครับเป็นหัวข้อสำคัญนะครับได้แล้วนำมาจัดวางเป็นโครงเรื่องแล้วก็ลงมือใช่ไหมลงมือทำนะลงมือทำหรือว่าลงมือเขียนตามรูปแบบที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับ ก็ หลักๆแล้วนะครับคุณครูก็จะสอนในเรื่องของทฤษฎีเนาะส่วนการเขียนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพบกันในซูมนะครับพบกันในซูมก็จะสอนพวกเรานะครับในเรื่องของการเขียนเรียงความแล้วจะมีตัวอย่างให้เราดูในซูมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้เราเข้าซูมเพราะว่าจะได้เห็นข้อละเอียดนะครับในส่วนของอ่าการเขียนเรียงความนะครับที่ถูกต้องแล้วก็ มีการเก็บคะแนนด้วยเนาะ ก็ สำหรับ อี พี นี้นะในเรื่องของการเขียนเรียงความนะครับคุณครูต้องจบ เนื้อหาสาระ ในส่วนของการเขียนเรียงความไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราจะไปพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะก็ขอพวกเรานะครับติดตามแล้วก็ ดูแลตัวเองแล้วก็ติดตามงานตัวเองด้วยที่ยังค้างค้างไม่ว่าจะเป็นวิชาของคุณครูก็ดีหรือว่าวิชาของคุณครูท่านอื่นก็ดีเนาะวันนี้นะครับขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ